อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ก็เปิดสถานีด้วยรายการธรรมรับอรุณเหมือนเช่นเคยนะคะเราพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์สุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้วล่ะค่ะ คือวันเสาร์ที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2558 นะคะวันนี้เป็นวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 5 ปีมะเมียค่ะก็ขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะมาสากัจฉาหรือว่าสนทนาธรรมะกับพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเป็นประจำทุกเช้านะคะส่วนเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็ดิฉันก็จะได้มีโอกาสมาทำหน้าที่แทนท่านผู้ฟังในการที่จะสนทนาพูดคุยหรือสากัจฉากับพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนท่านก็เป็นผู้อำนวยการของศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะวัดนี้มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อดร.สะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิปภากรท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ค่ะขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนของเรากันเลยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะพบกันในเช้าวันนี้นะเจ้าค่ะโยมก็มีคำถาม
อืม
ที่ว่าลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังพระอาจารย์เทศน์ได้ถามนะเจ้าค่ะคราวที่แล้วก็คงจะต่อจาก สัปดาห์ที่แล้วเป็นคำถามที่ไม่เกี่ยวเนื่องกันนะเจ้าค่ะก็คิดว่าท่านผู้ฟังทางบ้านก็คงจะเข้าใจกันละ
อืม
คราวนี้คำถามข้อถัดไปของคุณจาที่ได้ถามพระอาจารย์นะเจ้าค่ะก็ถามว่าฤกษ์ยามในพระพุทธศาสนานั้นเป็นอย่างไร
อืม
แล้วในพิธีต่างๆนะเจ้าค่ะทำไมจะต้องมีพราหมณ์มาร่วมพิธีด้วยอันนี้ก็กราบนิมนต์พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้สักษาให้ความกระจ่างเลยเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
โอเค คืออันนี้เป็นคำถามของท่านผู้ฟังที่ได้ไปฟังเทศที่สวนโมกกรุงเทพ
เจ้าค่ะ
ที่หอจดหมายเหตุท่านพุทธทาสแล้วก็ ในตอนจบการแสดงธรรมแล้วเนี่ย ไม่มีเวลาเหลือให้ตอบคำถามเลยน้อยมากสั้นมาก ก็ยังมีคำถามที่หลงค้างอยู่ก็เลยมาคุยต่อกันในรายการตรงนี้
เจ้าค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าผู้ถามใช้ชื่อกุญจา
เจ้าค่ะ
ถามถึงฤกษ์ยาม
เจ้าค่ะ
ในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าในทางคำสอนของพระพุทธเจ้า เวลาที่เป็นฤกษ์ยามงามดี นั่นคือเวลาที่เราพูดดีคิดดีทำดี แต่ถ้าเวลานั้นอาจจะตาขวากระตุกแต่ถ้าพูดดีคิดดีทำดีเวลานั้นน่ะเป็นฤกษ์งามยามดี
เจ้าค่ะ
นะเวลานั้นเรากำลังจะออกจากบ้านแต่จิ้งจกทักแต่ถ้าผมว่าเรามีจิตใจที่มีความไม่พยาบาทมีเมตตามีความกรุณามีสติอยู่ในลมหายใจเวลานั้นน่ะเวลาดี นะเป็นเรื่องงามยามดี
เจ้าค่ะ
นะคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่ได้ เป็นลักษณะที่ว่า พิสูจน์ไม่ได้หรือว่าเป็นไสยศาสตร์อะไรเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะไม่เป็นอย่างนั้น นะนี้คือลักษณะของธรรมะที่เป็นสันทิฏฐิโกเป็นอากาลิโกอย่างนี้เป็นต้นนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ซึ่งไอ เรื่อง ภาษา ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า superstitious เนี่ย ภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไรคุณเตือนใจ
ที่เรื่องเหลือเชื่อแบบนั้นเจ้าค่ะ
ภาษา เรื่องเหลือเชื่อ
ไสยศาสตร์เอา
เรื่องไสยศาสตร์เรื่องผีสางเรื่อง
เจ้าค่ะเป็นเชื่อโชคลางเหลือเชื่อไสยศาสตร์เจ้าค่ะ
เชื่อ อะไรอย่างที่แบบไม่มีเหตุผลน่ะ
เจ้าค่ะ
คือมันไม่ใช่เป็นเหตุเป็นผลน่ะจิ้งจกมันจะไปเกี่ยวอะไรกันกับที่เราจะออกจากบ้านอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ
บางทีไม่มีจิ้งจกอยู่ในบ้าน บางทีออกจากบ้านบางทีก็โชคร้ายเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
มันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกัน นะคือก็เป็นลักษณะที่งมงาย นะเชื่อที่ผิดๆซึ่งในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าจะไม่ได้มีส่วนนั้น นะจะไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ไม่ได้มีผีสางก็คือแบบว่าเชื่องมงายไม่เป็นอย่างนั้นแต่ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องผีไหมมี
เจ้าค่ะ
แต่พวกที่เป็นอมนุษย์มี นะผีที่เป็นอมนุษย์ที่ว่าเป็นเปรตเป็น
อืมเจ้าค่ะ
สิ่งมีชีวิตที่ไม่ดีพวกผีไม่ดีก็มี
เจ้าค่ะ
นะพวกที่เป็นอมนุษย์ที่เป็นเทวดาพวกเป็นผีดีก็มี นะก็มีทั้งนั้นเพราะฉะนั้น
อืมเจ้าค่ะ
เราก็ต้อง พูดให้มันเฉพาะเจาะจงอะว่าอะไรแต่เพราะนั้นถ้าถามว่าฤกษ์งามยามดีในความหมายทั่วๆไปในทางคำสอนของพระพุทธเจ้า นะคือไม่ได้ดูดวงดาว นะไม่ได้ดูเวลาเพราะว่าถ้าดูดวงดาวดูเวลาอันนั้นยังเป็นเกี่ยวข้องด้วยกาลเวลา
เจ้าค่ะ
อันนั้นจะไม่ใช่คำสอนของพุทธะแต่คำสอนของพุทธะจะไม่เกี่ยวเนื่องด้วยกาลเวลาเป็นอากาลิโก เพราะฉะนั้นเวลาไหนที่คุณ คิดดีพูดดีทำดีอันนี้เอากว้างๆนะ เวลานั้นน่ะคือเวลาดีนะแล้วพระพุทธเจ้ายังพูดถึงมงคลอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเราเดินไปแม้ได้กลิ่นหอมวันนี้ไปทำงานน่าจะเป็นมงคลอย่างเงี้ย คนอื่นเขาก็พูดทั่วไปใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ได้เห็นดอกไม้บานโอ้วันนี้เป็นมงคลอย่างเงี้ย แต่ความเป็นมงคลเนี่ยมันอยู่ที่เราก็ทำคือไม่ใช่มงคลเห็นมงคลได้ยินแต่ว่าเป็นมงคลทำ แต่เป็นมงคลที่เราทำขึ้นเองเช่นการเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นมงคล
อืมเจ้าค่ะ
การคบคนดีการไม่คบคนชั่วเป็นมงคล พวกนี้คือในมงคล38ประการนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัตถุอีกเหมือนกันแต่ไม่ใช่ว่ามีวัตถุมงคลอันนี้คุณถึงจะมีมงคลเป็นมงคล มันไม่ใช่ แต่ถ้าคุณมีวัตถุมงคลคุณยังด่าเขาว่าเขาคิดชั่วเดี๋ยวก็ถูกตอกกลับแต่มันก็จะไม่เป็นมงคลละทีนี้ เราให้มีวัตถุมงคลขนาดไหนก็ตาม
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในทางคำสอนของพุทธะ เลิกอยู่ที่การกระทำของเราเป็น
เจ้าค่ะ
ผู้ที่เชื่อเรื่องของกรรม นะทำกรรมดีได้ดีทำกรรมชั่วได้ชั่วกรรมนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผู้อื่นบันดาล ไม่ใช่สิ่งที่เราทำเองแต่ว่าเป็นไปตามเหตุเป็นไปตามปัจจัย นะนี่คือความเห็นที่ถูกต้อง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วในคำถามที่เขาว่าทำไมจะต้องมีพราหมณ์มาร่วมในพิธีด้วย
เจ้าค่ะ
คือถ้าสมมติเราย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลนะคุณเตือนใจนะ ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาก็จะมีวรรณะ มีวรรณะกษัตริย์ใช่ไหมสมัยก่อนตอนที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเรื่องวรรณะนี่หนักกันมาก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มีวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์
แพทย์สูตร
แล้วก็วรรณะสูตร
จันทานเจ้าค่ะ
แล้วก็ วรรณจันทานนี่คือพวกนอกวรรณะคือเขาไม่จัดอยู่ใน4อย่างนี้หรือไม่ได้จัดเป็นอย่างที่5เลย
อืมเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะคือนอกวรรณะไปเลย ทีนี้ว่า วรรณะมันก็มีชนชั้นน่ะใครทำความเคารพใครใครบำเรอใครใครต้องอะไรให้อะไรใครเขาก็จะมีลักษณะอย่างนั้น นะซึ่งในทางคำสอนของพุทธะเนี่ยไม่ได้อธิบายคือไม่ได้ว่าจำเป็นจะต้องวรรณะไหนอ่ะ คุณวรรณะไหนคุณทำความดีคุณก็ได้ดีทีนี้พอพระพุทธเจ้ามีพราหมณ์มาถามคำถาม พระพุทธเจ้าอธิบายตอบให้พวกพราหมณ์นั้นเนี่ยเขาก็ปฏิญาณตนเป็นอุบาสกอุบาสิกา เขาเป็นอย่างนั้นเลยนะ กษัตริย์มาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าโอ้โหสุดยอดเลยเอาปฏิญญาตัวเป็นอุบาสกอุบาสิกา เนี่ยพวกศูทรพวกจัณฑาล ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ปฏิญญาตัวเองเป็นอุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้นในอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็มีทุกชนชั้นวรรณะ
เจ้าค่ะ
มีทุกชนชั้นวรรณะก็มีพราหมณ์อยู่ละ พราหมณ์เขาก็ทำหน้าที่อะไรของเขาไปถ้าบอกว่ามันไปตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
อันนั้นก็ถูกต้อง นะพระพุทธเจ้ายังพูดถึงด้วยซ้ำว่า
เจ้าค่ะ
คนที่ ปฏิบัติจนสุดยอดแล้วเนี่ยนะจะพูดง่ายๆเป็นพระอรหันต์เลยเนี่ย เป็นพราหมณ์เหนือพราหมณ์เป็นพราหมณ์เลยเนี่ย ก็คือเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์ก็คือพราหมณ์พูดอย่างนี้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นพราหมณ์เนี่ย
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
คำแปลก่อนพราหมณ์เนี่ยนะแปลว่าผู้ลอยบาป นะผู้ลอยบาปคือผู้ทำพิธีอ่ะ พวกที่ทำพิธีต้องแล้วก็คิดว่าถ้าคุณทำพิธีนี้วับวับวับแล้วก็คุณก็แก้ไขบาปคุณได้ นะจากชั่วก็เป็นดีได้
เจ้าค่ะ
อย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้คนที่ทำอย่างนี้ได้ นั่นก็คือแก้ไขบาปได้ล้างบาปตัวเองได้ชำระบาปให้หมดจดสิ้นกรรมแล้วก็คือพระอรหันต์ ซึ่งตรงนี้เป็นศัพท์ทั่วๆไปแล้วถ้าเราจะพูดคำว่าพราหมณ์เป็นศัพท์ทั่วๆไปหมายถึงผู้ที่ลอยบาป เพราะฉะนั้นถ้าในพิธีกรรมอ่ะนี่คือในสมัยพุทธกาลทีพอมาในสมัยปัจจุบันเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันก็เลยมึนๆงงๆกันนิดนึงอ่ะ
เหมือนกับผสมกันนะเจ้าค่ะ
มันผสมกันไปงงๆมึนๆนิดนึงทีนี้เราก็จึงต้องดูให้เฉพาะเจาะจงว่าเอาถ้าพราหมณ์เข้ามาถวายทานในภิกษุผู้มีศีลเอาทำไมจะไม่ดี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ดีนะทำได้
เจ้าค่ะ
ส่วนพิธีอะไรที่พราหมณ์ทำนั้นก็ไม่เกี่ยวกับพระนะคือหมายความว่า ภิกษุก็ไม่ได้ไปทำใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ไม่ได้ไปทำพิธีปลุกเสกอันนี้พระทำไม่ได้อยู่แล้ว ทำพิธีอะไรต่างๆที่มันจะผิดศีลเนี่ยพระก็จะไม่ทำ
เจ้าค่ะ
นะแล้วทีนี้ ใครทำก็เรื่องของเขาทำไปถ้ามันไม่ผิดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นะก็ไม่ว่าอะไรล่ะก็ไม่มีปัญหา นะทีนี้เราก็ต้องดูให้ถูกอะ เข้าใจให้ดีว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็อย่างที่ว่ามีเหตุมีปัจจัยนะ
เจ้าค่ะ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราต้องเชื่อเรื่องของกรรมอันนี้ถึงจะถูกต้อง นะไม่ได้ว่ามีใครจะบันดาลอะไรให้ใครได้ทุกอย่างอยู่ที่เรากระทำอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
เจ้าค่ะก็ต้อง เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ก็คือแยกแยะกันนะเจ้าค่ะอย่างชาวพุทธเรานี่โดยมากถ้าเผื่อวันครบรอบสถาปนาอย่างเช่นครบรอบสถาปนากรมประชาสัมพันธ์หรือว่าวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยโดยมากก็จะมีพิธีบวงสรวงเจ้าที่หรือศาลพระภูมิเนี่ยเป็นพิธีพราหมณ์ตอนเช้าและตอนเพลก็จะมีการ
อ๋อ
แบบสวดพระพุทธมนต์อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะโดยมากเราจะเชื่อกันแบบนั้นแล้วก็จะทำก็รู้สึกเป็นสิริมงคลซึ่งในความเห็นพระอาจารย์ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ทำได้แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าหลักของพระพุทธศาสนาหรือที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเน้นหรือว่าทรงสั่งสอนเรานั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเหตุของผลแล้วก็เป็นไปตามกรรมมากกว่านะเจ้าค่ะก็เข้าใจตรงนี้ก็คงไม่มีปัญหานะเจ้าค่ะ
ใช่ อย่างเรื่องการบวงสรวงเนี่ย จริงๆแล้วก็คือหมายถึงการบูชายัญน่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถ้าในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือพูดถึงเรื่องการบูชายัญ ในทางคำสอนของพระพุทธเจ้ามีไหมมีอยู่ในข้อแรกเลยคือสัมมาทิฏฐิ
เจ้าค่ะ
นะการที่เราเชื่อว่ายัญที่บูชาแล้วมีผล นะการบูชาที่บูชาแล้วมีผลอันนี้คือสัมมาทิฏฐิแต่ที่ถ้าเราฉลาดเพิ่มขึ้น
เจ้าค่ะ
นะฉลาดเพิ่มขึ้นคือการบูชายัญมันก็จะได้บุญที่น้อยกว่าการให้ทาน นะการให้ทานก็ให้ในภิกษุผู้มีศีล นะอันนี้ก็จะได้บุญมากกว่าการบูชายัญ
เจ้าค่ะ
อันนี้เราก็ต้องดูกันไปนะ คืออยู่ที่ว่าอันนี้คือที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้
เจ้าค่ะ
นะเราถ้าเราทำตามมันก็จะได้บุญมากขึ้นตามลำดับอย่างที่ว่า
เจ้าค่ะ ก็คำถามข้อถัดไปที่คุณจ่าถามนะเจ้าค่ะอันนี้ก็เป็นคิดว่าเป็นเรื่องที่ท่านผู้ฟังทางบ้านหลายท่านคงจะเคยทำบ้างแหละโยมเองยังเคยเลยนะเจ้าค่ะก็คือเรื่องของการสวด สะเดาะเคราะห์ต่างๆนะเจ้าค่ะอย่างเช่นเขาก็จะมีบทสวดนะเจ้าค่ะมงคลคาถาอย่างเช่นคาถาเงินล้านอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
เราอยากจะร่ำรวยเราก็เอามาท่องเอามาอะไรอย่างนี้
อืม
คุณจาก็คงอยากจะเรียนถามตรงนี้เจ้าค่ะว่าการสวดสะเดาะเคราะห์หรือว่าสวดคาถาแบบนี้เนี่ย ได้ผลหรือไม่อย่างไรแล้วก็เป็นไปโดยถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนาเราไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
โอเค ถ้าเราจะพูดถึงว่า เอาหลักๆของคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือทุกอย่างมีเหตุปัจจัย
เจ้าค่ะ
ทุกอย่างมีเหตุปัจจัยไม่ว่าจะเกิดขึ้นการเกิดขึ้นของสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ต้องอาศัยเหตุ นะเหตุนี้ก็ต้องเป็นเหตุที่ถูกต้อง นะมันถึงจะเกิดขึ้นได้
เจ้าค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำงี้คุณไปสวดมนต์สวดบทสะเดาะเคราะห์เนี่ยนะ แล้วก็สวดบทคาถาเงินล้านด้วย
เจ้าค่ะ
นะแล้วคุณก็ฆ่าสัตว์แล้วคุณก็ลักทรัพย์ตีหัวเขานะฆ่าคนแล้วก็ทำอะไรที่มันไม่ดีด่าชาวบ้าน คุณเตือนใจว่ามันจะดีขึ้นมาได้ไหม
ไม่ดีแน่นอนเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะก็สวดแล้วนะ
<laughs> คงเพราะว่าถ้าตามคำสอนของพระพุทธองค์นี้ก็ถ้าเราสวดเนี่ยโยมคิดว่าถ้าเราสวดแล้วเรา
นึกออกป่ะ
มันเป็นกำลังใจให้เราแต่เราก็ต้องทำดีต้องทำมาหากินด้วยนะเจ้าค่ะ
อันนี้เราต้อง
มันถึงได้เงินล้านมา
แยกแยะให้ถูกนะว่า
เจ้าค่ะ
ถ้าสมมติอาตมาจะบอกว่าสวดบทคาถาเงินล้านดีแล้วคือการพยากรณ์การตอบคำถามแบบนี้คือการตอบคำถามโดยส่วนเดียว
อืมเจ้าค่ะ
คือมันไม่ใช่ว่าคุณสวดอย่างเดียวแล้วคุณจะทำได้ มันไม่ใช่เหตุ เอาใหม่นะสมมติเราสวดอย่างเดียวแล้วเราไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลย สวดมนต์เต็มที่เลยแล้วก็นอนขี้เกียจอยู่ที่บ้านใครโทรมาก็ไม่รับแล้วก็ไปหาแทงหวย แล้วก็เล่นการพนัน
เจ้าค่ะ
มันไม่มีทางที่จะร่ำรวยมีเงินทองขึ้นมาได้เลย เพราะว่าการเล่นหวยการเล่นการพนันพวกนี้เป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์อยู่ละเป็นอบายมุข
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราคิดว่าคุณสวดแล้วคุณไปเล่นการพนันมันจะดีเนี่ยอันนี้คิดผิด อันนี้คือไม่ถูกต้อง อันนี้เป็นการที่ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าการสวดมนต์การ
เจ้าค่ะ
ทำการสะเดาะเคราะห์อย่างนี้แล้วมันจะดีขึ้นมาได้อันนี้คือการคิดโดยส่วนเดียว
อืมเจ้าค่ะ
เป็นการคิดที่ไม่ถูกต้อง นะคือโดยส่วนเดียวเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าคิดว่าทำอันนี้เท่านั้นแล้วมันจะได้ ซึ่งมันไม่ถูกเหตุ ก็จะนะ
ไม่สมเหตุสมผลนะเจ้าค่ะ
อย่างเช่น ไม่สมเหตุสมผลซึ่งอย่างเช่นว่าคุณจะมีสุขภาพดีอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
คุณก็ไปเที่ยวกินคอลลาเจน กินคอลลาเจนกินมากๆเลย แม้แต่ถ้า70แล้วกินคอลลาเจนเนี่ยมันจะ ไหวเหรอใช่ไหม
<chuckles> จะช่วยได้ไหมใช่ไหมเจ้าคะ
มันก็คงจะไม่ได้อะแล้วก็ แล้วถ้าไม่ออกกำลังกายยังกินอาหารเน่าๆอยู่กินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพกินน้ำตาลเยอะๆกินเนื้อสัตว์มากมายมันไม่มีทางที่มันจะดีขึ้นมาได้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นี่คือการพยากรณ์โดยส่วนเดียวเนี่ยมันจึงผิดหลัก
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าจึงพูดถึงเรื่องของเหตุ ว่าคุณสร้างเหตุอะไร แต่ถ้าคุณมีความขยันขันแข็งไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากอดทนขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบมีการให้ทานแล้วเราก็ไม่มีคบเพื่อนชั่วไม่คบเพื่อนชั่วไม่ไปเล่นอบายมุขนะไม่เป็นคนเจ้าชู้ คุณอาจจะสวดก็ได้แต่ถ้าคุณไม่สวดนะแล้วคุณทำอย่างนี้นะแหมดีแน่นอน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
โอเคนะอันนี้คือที่อาตมาหมายถึงเพราะฉะนั้นการสวดสะเดาะเคราะห์หรือสวดมงคลคาถาหรือคาถาเงินล้าน ก็สวดได้สวดไม่สวดก็ได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ขอให้สร้างเหตุให้มันถูกต้อง
เจ้าค่ะ ก็ถึงจะสัมฤทธิ์ผลถูกไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่อันนี้คือต้องเข้าใจนะคือถ้าจะบอกว่าเอ้ยพระไพบูลย์ห้ามสวดคืออาตมาไม่ได้พูดอย่างนั้นเข้าใจปะ หรือถ้าจะบอกว่าพระไพบูลย์บอกเอ้ยสวดสิสวดสิมันจะได้ดีคือพระไพบูลย์ก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
เจ้าค่ะ
แต่พระไพบูลย์พูดถึงว่าเหตุนะที่จะทำให้เรา
เจ้าค่ะ
มีสุขเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาในที่นี้ก็คือมีความร่ำรวยมี บุญมีความประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างเงี้ยคือก็ต้องสร้างเหตุให้มันถูกต้อง
เจ้าค่ะ
ซึ่งเหตุในที่นี้คืออะไร ถ้าพูดรวมๆก็คืออริยมรรคมีองค์8แต่ถ้าพูดเฉพาะเจาะจงลงไปหน่อยคุณต้องอดทนนะคุณต้อง
เจ้าค่ะ
มีความเพียร คุณต้องอาบเหงื่อต่างน้ำคุณต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบคุณต้องอย่าเล่นอบายมุขถ้าคุณคิดว่าเล่นหวยแล้วมันจะรวยขึ้นมาได้มันคิดไม่ถูกนะเราจึงจะต้องขยันหมั่นเพียรแล้วก็เลิกอบายมุขนี้ถึงจะถูก
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะส่วนการสวดนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
ได้ผลในแง่ของจิตใจนะเจ้าค่ะ
ไม่มีปัญหาทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะคงเหมือนอย่างที่พระอาจารย์เคยสักษามาในรายการนะเจ้าค่ะว่าถ้าเผื่อเราเหมือนกับเราเอางาไปโม่เนี่ยเจ้าค่ะถ้าโม่ให้ดีๆเนี่ยมันก็ต้องได้น้ำมันถูกไหมเจ้าค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
คือถ้าเรามีสัมมาอาชีพตั้งใจทำงานยังไงเราก็สามารถรวยเป็นเศรษฐีได้โดยไม่ต้องสวดคาถาเงินล้านนะเจ้าค่ะ
ใช่คือ
เจ้าค่ะ
ถ้าในกรณีตรงกันข้ามก็คือว่าคุณเอาทราย แล้วคุณเอาไปโม่ แล้วคิดว่าน้ำมันมันจะออกมามันไม่ใช่
เจ้าค่ะ
มันจะไม่ได้เพราะฉะนั้น
ก็เป็นไปไม่ได้
คือที่อาตมาพูดอย่างนี้หมายความว่าก็ไม่ใช่ว่าไปด่าคนที่เขาสวด
เจ้าค่ะ
คือเราไม่ได้ไปหาเรื่องใครแต่ว่าเราทำความดีของเราแต่ถ้ามีคนเขาแนะนำเรามาเราก็ฟังดูมีเวลาก็ทำไม่มีเวลาก็ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าเขาจะบอกว่าทำไมไม่ทำไม่ทำไม่ได้นะเราก็มีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วเราก็สบายใจซะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะก็มาถึงคำถามสุดท้ายของคุณจานะเจ้าค่ะ
เรียบร้อย
เรื่องนี้ก็ถามมาบอกว่าการสอนลูกในวัย8ขวบ10ขวบเนี่ยที่กำลังทั้งซนด้วยนะเจ้าค่ะ
ทั้งดื้อด้วย
เถียงดื้อด้วยเถียงเป็นบางครั้งด้วยควรทำอย่างไร แล้วก็จะชักจูงให้ศึกษาธรรมะได้อย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ๋ออันนี้ตอบง่ายมากเลยคือแม่มาก่อน
<laughs> เจ้าค่ะ
เขาก็ดูตัวอย่างจากแม่จากพ่อจากคนรอบข้างนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
แต่อันนี้วิธีการที่เขาจะเรียนรู้ได้เร็วที่สุดก็คือดูจากคนรอบข้าง
เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันคงจะต้องมีอะไรที่ทำให้เขา คือบางคนมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะชักจูงมาได้เนี่ย พ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างในการกระทำบางทีพ่อแม่เป็นตัวอย่างโดยที่ไม่รู้ตัวทำให้เขาเป็นคนไม่ดีไป
เจ้าค่ะ
นะเช่นว่าสูบบุหรี่กินเหล้าเถียงกัน ด่าทอคุยโทรศัพท์พูดจาไม่เพราะ
เจ้าค่ะ
พวกนี้เขาดูเป็นตัวอย่างทั้งสิ้นละ นะเขาก็เก็บจำมาหรือดูทีวีในรายการที่มันไม่ควรจะดู ก็ไปดูไปสอนเขาอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเรียนรู้จากญาตินะบางทีเราก็ทำดีอยู่แต่ว่าญาติอาจจะทำไม่ดี นะเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือพ่อแม่เนี่ยทำเป็นตัวอย่างซะ นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้มีความเมตตากัน
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
บางทีไอ้ความเมตตาเนี่ยก็จะต้องมาในรูปของการห้ามเขา นะห้ามเขาเสียจากบาป บางทีความเมตตานี้มาในรูปของการที่เราทำให้ดูนะคือให้เขาตั้งอยู่ในความดี นะคือไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะว่าพ่อแม่รังแกฉันนะ ที่ว่าทุกอย่างก็โอ้ไปหมดโอ้ไปหมดมันก็ไม่ใช่
เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าอันนั้นคือตั้งเขาให้อยู่ในความชั่วละ
เจ้าค่ะ
ตั้งเขาอยู่ในความชั่วเขาทำไม่ดีเรากับโอ้เขาเขาทำไม่ดีเรากับให้ความดีหมายถึงว่าให้
ไปให้ท้าย
ท้ายเขาอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
อันนี้แสดงว่าคุณตั้งเขาอยู่ในความไม่ดี อันนี้ไม่ถูกต้อง
เจ้าค่ะ
แต่คนเรามันทำผิดทำถูกมันก็มีบ้าง ถ้ามีความผิดความพยศความเสียผิดดิ้นรนอันนี้เราต้องเตือน เราก็จะต้องบอกเขาด้วยนะบอกด้วยวาจาด้วย หรือว่าอาจจะต้องมีการ ใช้อาชญา ซึ่งบางทีตรงนี้ก็คือเป็นพ่อแม่ทำได้นะ ซึ่งอาชญาในที่นี้ก็คือมีการคาดโทษเอาไว้
เจ้าค่ะ
มีบทลงโทษถ้าทำครั้งที่2จะต้องโดนตีเท่านี้ทำอีกต้องโดนตีอย่างนี้อันนี้เป็นลักษณะที่มารดาบิดาเนี่ยควรจะต้องทำ
เจ้าค่ะเหตุสำคัญก็คือพ่อแม่ต้องเป็นหลักใช่ไหมเจ้าคะเป็นแบบอย่างให้ลูกๆ
ใช่ แล้วพ่อแม่ที่คิดว่าลูกโตขึ้นมาแล้วมันจะดีได้เองเนี่ยนะหรือว่าเอาความรับผิดชอบนี้ไปฝากไว้ที่โรงเรียนเนี่ยคุณคิดผิด คุณคิดไม่ถูกเพราะว่าครูอาจารย์ที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยหน้าที่เขาคือสอนศิลปวิทยาอันนี้หมายความว่าสอนวิชาการ
เจ้าค่ะ
สอนความรู้ในการบวกเลขสอนภาษาพวกนี้เป็นหน้าที่ของเขาโดยตรงนั่นคือสอนศิลปวิทยาแต่ว่าหน้าที่ในการที่เขาให้เป็นคนมีศีลธรรม ตั้งอยู่ในความดี อย่าคบเพื่อนชั่วอย่าเสพยาเสพติดอย่าพูดโกหกพวกนี้พ่อแม่นี่รับไปเต็มๆรับไปเต็มๆแล้วถ้าคิดว่าฉันมีลูกแล้วมันจะดีได้เองเนี่ยนะคุณคิดผิดแล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันอยู่ที่กระแสไหนมันดึงไปมันพาไปล่ะ มันก็จะเป็นไปตามนั้นดูทีวีรายการอะไรคบเพื่อนชื่ออะไรแถวบ้านเป็นยังไงญาติพี่น้องเป็นยังไงและตัวคุณเป็นยังไงอันนี้มันไปตามกระแสอยู่ละ นะทีนี้ว่าถ้ามันเป็นไปตามกระแสอยู่ที่ว่าเด็กนั้นเขามีอินทรีย์หมายถึงว่าในจิตเขาเนี่ยมีกำลังขนาดไหน
เจ้าค่ะ
คือคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้คุณใจมันมีบุญมาอยู่แล้วล่ะ
เจ้าค่ะ
นะมีบุญมาระดับหนึ่งทีนี้ไอ้บุญกุศลที่เรามีมาเนี่ยก็มีความเข้มข้นเข้มแข็งต่างกัน นะซึ่งบางทีเราเห็นเด็กที่มีจิตใจอบอ้อมอารี บอกง่ายเอื้อเฟื้อเชื่อฟังเอื้อเฟื้อระเบียบใช่ไหม แล้วเขาก็เป็นคนไม่ดื้อไม่ซน
เจ้าค่ะ
แหมมันดูแล้วดีสอนง่ายไว้ทำไมลูกคนนี้เขาดีจัง
<chuckles> เจ้าค่ะ
แต่เราอาจจะคิดก็เขามีอินทรีย์ที่แก่กล้ามาแล้ว นะคือจิตเขาเป็นอย่างนี้
เจ้าค่ะ
อันนี้มันก็ดีแต่เด็กบางคนมีบุญมาเกิดก็จริงเป็นมนุษย์ก็จริงแต่ว่าทำไมดื้อจังทำไมบางทีสอนไม่ฟังนะไม่เอื้อเฟื้อระเบียบอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
เจ้าค่ะ
ซึ่งอินทรีย์เขาก็ไม่แก่กล้าเราก็ต้องสอนเขา นะเขาก็ไปตามกระแสไปตามเพื่อนบ้างไปตามรายการทีวี
เจ้าค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสอนเขานะซึ่งถ้าบอกว่ากระแสมันมาทางไหนเราก็ต้องคอยรักษาให้ดีเพราะฉะนั้นก็จึงมีรายการทีวีสำหรับเด็กบ้าง รายการวิทยุหรือว่าแอปอะไรต่างๆที่ให้เด็กใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างเราก็ต้องดูให้ดีให้เหมาะสมตรงนี้ใครจะเป็นคนกลั่นกรอง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถ้าไม่ใช่พ่อแม่นะอย่าคิดว่าคนอื่นก็จะทำพ่อแม่รับไปเต็มๆนะคือถ้าคิดว่าจะมีลูกแล้วเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
หรือมีลูกโดยไม่ได้คิดก็ต้องคิดแหละว่าจะต้องทำหน้าที่นี้
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าที่นี้คุณรับไปเต็มๆแ
เป็นหน้าที่โดยตรงของพ่อแม่นะเจ้าค่ะ
ล้วบางหลายคนนะคิดอาจจะมาฝากให้พระช่วย
<chuckles> เจ้าค่ะ
พระก็คงจะช่วยได้บ้างในระดับหนึ่งยิ่งถ้าเขาไม่ได้อยู่ในศีลธรรมอย่างเงี้ย อย่างมีบางคนโหลูกดื่มเหล้าเมายาติดยาเสพติดต่างๆจะเอามาฝากให้พระบวชให้
อืม
โอ้โหเราพูดมันยังไม่ฟังเลยแต่พ่อแม่พูดไม่ฟังแล้วพระจะไปพูดเขาจะฟังเหรอ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เอาก็คนดีๆมาบวชนี่มันน่าจะดีกว่า
เจ้าค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น เราก็ต้องคอยดูแลนะอย่าให้คือไม้อ่อนมันก็ดัดง่ายอย่างที่ว่านะ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องคอยบอกคอยสอนเขา8 ขวบ 10 ขวบนี่ยังบอกได้ยังสอนได้ แต่ก็ต้องมีกุศโลบายมีกลยุทธ์บ้างถ้าเราปล่อยเขาไปยิ่งช่วงนี้มันโตเร็ว
เจ้าค่ะ
นะการเปลี่ยนแปลงต่างมีมากถ้าเราเกินไป15 16เนี่ยมันเริ่มสอนยากละ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์อย่าให้โอกาสมันผ่านไปเฉยๆนะทุ่มเทเวลานี้ให้ดี
เจ้าค่ะ
นะการงานอื่นๆเราทำตัวเป็นตัวอย่างด้วย ในเรื่องธรรมะด้วยเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านด้วยอยู่ที่บ้านก็พูดกันดีๆคือเปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้มันดีอ่ะ เนี่ยคนอื่นก็จะค่อยๆดีขึ้นในครอบครัวได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมแล้วก็ เหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นเบ้าหล่อหลอมเด็กๆลูกหลานเราอยู่แล้วนะเจ้าค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้ในข้อที่ว่าจะชักจูงให้ศึกษาธรรมะเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็นี่แหละ
จะทำอย่างไรดี
พ่อแม่ก็ต้องพาเขาไปวัด
เจ้าค่ะ
สมัยเด็กๆเนี่ยอาตมายังจำได้ เนี่ยพ่อแม่ของอาตมาเนี่ย พาไปวัดนี่ก็ไปงานวัดนะ
อืมเจ้าค่ะ
ไปงานวัดนี่ก็มีชิงช้าสวรรค์ มีปลาตุ๊กตุนตุ๊กตามีสาวน้อยตกน้ำ
เจ้าค่ะ
มียิงปืนลมอะไรพวกเนี้ย
รถไต่ถังด้วยเจ้าค่ะ
อะไรประมาณเนี้ย
<laughs> เจ้าค่ะ
ซึ่งสมัยเด็กๆอาตมาเนี่ยก็จำได้ว่าไปวัดก็เพราะเหตุนี้
อืมเจ้าค่ะ
นะถามว่า บางคนอาจจะคิดว่าโอ้โหทำไมวัดไปจัดงานอะไรอย่างนั้น นะคือมันก็อาจ จะไม่ดีในจุดที่เราเห็นนะทีนี้อย่างทำให้อาตมาเนี่ยก็ได้ไปวัดอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
ก็เป็นสมัยเด็กๆเราก็เป็นอย่างนี้มันก็อาจจะได้ผลในระดับที่มันพอจะได้บ้าง
อืม อืมเจ้าค่ะ
นิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นเราพาไปวัดเข้าวัดบ้างอาจจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรมันก็ดีมันก็จะมี
งานบุญนะเจ้าค่ะ
ดีในส่วนที่มันพอจะมี
ค่ะ
บ้างนิดน้อยบ้างมากบ้างที่สำคัญที่สุดก็คือไปฟังธรรมะนี่มันดี
เจ้าค่ะ
นะไปทำบุญสุนทานให้ทานอันนี้มันก็ดี นะไปในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลในเรื่องอื่นๆนี้ก็ดีแต่ถ้าไปเรื่องความสุขทางตาทางหูเช่นไปงานวัดที่มันมีเล่นดนตรีกระทึกคึกโครมมีเต้นยกยอกอะไรที่มันดูไม่น่าดูอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
แต่ว่าเราก็ชักจูงให้เป็นตัวอย่าง
เจ้าค่ะ และสมัยนี้ก็น่าดีใจนะเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าอย่างเราดูตามข่าวทีวีหรือหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยเจ้าค่ะก็คุณพ่อคุณแม่สมัยใหม่เนี่ยนะเจ้าค่ะก็จะพาลูกๆเนี่ยไปเวียนเทียนไปทำกิจกรรมอย่างนั่งสมาธิก็มีนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
หรือมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าดอนหายโศกเราเนี่ยที่โยมไปนี่ก็เห็นเด็กๆมากับคุณพ่อคุณแม่ทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็เยอะเหมือนกันนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่โดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมเนี่ยเยาวชนจะมากันเยอะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะในช่วงปิดเทอม ซัมเมอร์อย่างนี้เป็นต้นนะ
เจ้าค่ะ
ซึ่งจะเริ่มกันละ ซึ่งที่วัดป่าดอนหายโศกเนี่ยก็
เจ้าค่ะ
ในช่วงปิดเทอมเราก็จัดไว้ถึง3คอร์สด้วยกัน
เจ้าค่ะ
สำหรับเยาวชนที่จะมาได้เยาวชนนี่ก็คืออายุตั้งแต่น้อยน้อยกว่า20ปีลงไป
เจ้าค่ะ
บางทีก็มากับพ่อแม่บ้างมากับคุณครูบ้าง
เจ้าค่ะ
แล้วก็เริ่มมากันมากขึ้นแต่น้อยที่สุดที่เราเคยรับนี่ก็7ขวบ
เจ้าค่ะ
เนี่ย7 ขวบก็มานั่งสมาธิได้
อืมเจ้าค่ะ
นะคือ 7ขวบเนี่ยเริ่มเป็นเข้าสู่อายุที่พอจะบอกแล้วฟังได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไม่งองแงหาแม่
<laughs> เจ้าค่ะ
แล้วก็ไม่ได้กินข้าวเย็นก็ไม่มีปัญหาอะไร
เจ้าค่ะ
นอนคนเดียวได้อย่างเงี้ย อันนี้คือ7 ขวบขึ้นไปแต่บางคนก็ต้องอายุมากกว่านั้นนะบางคน7ขวบก็ยังไม่ได้ก็ต้องเป็น10ขวบ12ขวบไป
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะเท่าที่โยมเคยไปเคยมีน้องผู้ชายคนหนึ่งนี่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็นำมาส่งวัดเลยนะเจ้าค่ะอยู่คนเดียว
ใช่ใช่
วันแรกๆก็อาจจะทนไม่ได้พอตอนหลังอยู่จนจบเลยตั้งใจอย่างดีเลยนะเจ้าค่ะ
ใช่ วันแรกก็อยู่คนเดียวไม่ได้ก็ไปเล่นกับหมาก่อน
<laughs> เจ้าค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นก็จะพูดถึง
ก็
คอร์สปฏิบัติธรรมนิดนึงในช่วงของ
ได้เลยเจ้าค่ะกำลังจะนิมนต์เจ้าค่ะ
ในช่วงของซัมเมอร์ในช่วงภาคปิดภาคเรียนที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
ช่วง เจ้าค่ะ
นะซึ่งที่วัดป่าดอนหายโศกเราก็มีตั้งแต่วันที่28มีนาคม นั่นก็คือเริ่มวันนี้ละ
เจ้าค่ะ
จนถึงวันที่5เมษายนอันนี้รอบที่ 1นะในรอบที่2ก็คือวันที่11ถึง19เมษายนนี่คือรอบที่ 2รอบที่3วันที่25เมษายนถึงวันที่3พฤษภาค
เจ้าค่ะ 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 อืมเจ้าค่ะ
มซึ่งทั้ง3รอบนี้อยู่ในช่วงปิดเทอมหมดเลย
ดีมากเลยนะเจ้าค่ะที่พระอาจารย์คือตั้งใจว่าจะให้น้องๆเด็กๆได้มาปฏิบัติธรรมนะเจ้าค่ะ
ซึ่ง ใช่ อันนี้ก็คือทั้งเด็กด้วยทั้งผู้ปกครองด้วยทั้งคุณครูด้วยเพราะว่าบางทีหยุดได้เฉพาะช่วงนั้นเท่านั้นเอง
เจ้าค่ะ อ๋อ
หยุดได้ในช่วงปิดเทอม
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ซึ่งปิดเทอมย่อยบางทีก็ไม่ได้หยุดในนี้ปิดเทอมใหญ่บางทีอาจจะมีโอกาสมาได้
สาธุเจ้าค่ะ
ซึ่งถ้าบอกว่าคอร์สวันที่28คือในรอบแรกเนี่ย คือเริ่มวันนี้เนี่ยอันนี้มันเต็มแล้ว
เจ้าค่ะ
นะวันที่11ถึง19อันนี้ก็เต็มแล้ว
เจ้าค่ะ
นะที่ยังเหลือว่างอยู่ก็คือวันที่25ถึงวันที่3พฤษภา
เจ้าค่ะ
ในรอบที่ 3 ใช่ใช่ไปที่ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์
ที่พอจะรับเพิ่มได้นะเจ้าค่ะ
นะที่ wpdhs.org นะวัดป่าดอนหายโศกย่อว่า wpdhs.org
เจ้าค่ะก็สมัครผ่านออนไลน์ไปเลยนะเจ้าค่ะ
ได้
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ที่นั่นก็จะมีเบอร์โทรศัพท์มี รูปภาพแล้วก็ข้อมูลอะไรต่างๆไปดูที่นั่นได้
เจ้าค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะนั่นก็เป็น สิ่งที่คิดว่าดีมากๆเลยสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่จะนำลูกหลานของท่านนะคะไปปฏิบัติธรรมรวมทั้งคุณจาด้วยนะคะที่ท่านผู้ถามมานี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ทางวัดป่าดอนหายโศกโดยพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกตามหลักสูตรการหลีกเล้นปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาจากพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาที่เคร่งครัดมากๆเลยก็จัดไว้ให้ถึง3ครั้งในเดือนเมษายนพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนก็ยอมเหนื่อยนะคะที่จะจัดคอร์สต่างๆเหล่านี้ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ฟังและบรรดาน้องๆเยาวชนไปสมัครกันได้เลยนะคะคอร์สตอนช่วงปลายเดือนเมษายนยังว่างอยู่มีที่ว่างก็สมัครเข้าไปออนไลน์เลยค่ะเป็นสิ่งที่จะเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับตัวท่านเองรับรองได้ว่าไปแล้วจิตใจสบายแล้วก็ได้ความรู้ทำตัวเราให้มีค่าขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าตกอยู่ในกระแสมีความสุขมากๆเลยนะคะค่ะก็ถึงเวลาที่ดิฉันจะขออนุญาตที่จะ กราบนำท่านผู้ฟังกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนและพระเดชพระคุณหลวงพ่อดร.สะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิปภากรท่านเจ้าอาวาสของทางวัดป่าดอนหายโศกเพียงแค่นี้พูดท้ายอีกนิดนึงนะคะว่าการปฏิบัติธรรมที่วัดป่าดอนหายโศกนั้นท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะเพียงแต่เดินทางไปร่วมปฏิบัติธรรมเท่านั้นนะคะก็ขอขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ